สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องคุณยังไงห้าแสนวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ
วันนี้เราก็จะอยู่กับคุณเฟิร์ส
วันนี้เราก็มาอยู่กับ วันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนผมนะครับ ชื่อเฟิร์สนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นน้องนะครับ
อันนี้ก็ ครับ
วันนี้เราก็จะมาพบกับน้องข้าวปั้นนะครับนี่นะครับ
วันนี้ เราก็จะมารีวิวบ้านด้วยนะครับทุกคน
นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ชมบรรยากาศในลานหินที่ผมอยู่นะครับมันเป็นลานหินเจผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
เจดีครับ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือลานหิน
ครับอันนี้คือต้นไม้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตรงใกล้ๆลานหินนี่ก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะครับ
นี่ครับเนี่ย
เวลาไม่
นี่นะครับ
มันก็จะสกปรก
เวลาใครตกลงไป
นี่นะครับ
หน่อยนะครับ
ซึ่งบ่อน้ำเนี้ยใครที่นั่งใกล้ๆก็
เนี่ย จะตกครับ
ระวังด้วยนะครับ
ระวังด้วย
เพราะมีความลึกสูงมากครับ
สูงมากอย่างกา
อ่า
นี่นะครับ
ลอยไปโรงงานใช่ไหมครับ
นี่ก็คือน้องข้าวปั้นนะครับ
พี่ขอถือได้ปะ
นี่นะครับ ได้ได้ เป็นตะกล้องขึ้น
โอเคเป็นตากล้องให้เดี๋ยว
เป็นตะกล้อง แถวนี้แถวนี้แถวนี้
อีกด้าน มี มีอีกด้านไหมอะ
แถวนี้ไม่มีไม่มี แถวนี้แถวนี้ นี่นะครับ แล้วก็เดินมาใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ
ต้นไม้
ครับ นี่คือต้นไม้ที่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ
นี่ครับมีรังผึ้งด้วยมีรังด้วยนะครับ
มันอยู่นี่ครับ
ใช่
ซึ่งต้นไม้นี้ก็มีรังแตนมีความยาวมากว่า
ใช่ครับ
ห้าสิบปีแล้วนะครับ
น่าใช่ไหมครับ
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปเดินเล่นกันนะครับ
ใช่ครับ
คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวเป็นพอสมควรนะครับ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้
ขอตัดคลิปก่อนนะครับทุกคน
นะครับ ก็ใครที่ได้ดู ใครที่ได้ดูนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องคุณจะไงห้าแสนด้วยนะครับ
ให้คนจังไรห้าแสนด้วยนะคะ
โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสิบนะครับ เดี๋ยวให้ผมจะให้ตากล้องถือกล้องให้ผมนะครับ ถือครับ เนี่ยครับ ถือนี่ ถือนี่ ถือนี่
เฮ้ยเราเจองูนะข้างหน้าครับในน้ำครับ
ถือ เฟิร์สเฟิร์ส ถือนี่ ถือนี่ ถือแบบนี้ ถือแบบนี้ ถือตรงๆพี่นะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงริมน้ำนะครับ
นี่ครับมีกิ่งไม้ด้วย
ซึ่งริมน้ำเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
วันนี้เรา
ครับทุกคน
เนี่ยครับ วันนี้เราก็มีตากล้องอีกคนนึงนะครับ ว่าชื่อว่าเฟิร์สนะครับ ครับ เราไปดูนะครับ
ค น ดูดิ
เอ้ยปัน
โอเคครับ โอเคครับ นะครับ
ขอแค่นี้นะครับทุกคน
คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผม ผมวันนี้ผมก็
ขอลา
เดินชมวิวตอนลานหินนะครับ โอเคครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากกดแชร์ กดไลค์
ไลค์กดไลค์กดติดตามใครด้วยนะครับ
กดซับสไครบ์ให้ช่อง คุณจาไงห้าแสน
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ